พวกเราที่มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะเราเป็นคนมีบุญ เราจะรู้ว่าเราเป็นคนมีบุญตามมาปกป้องคุ้มครองเราอย่างไรเนี่ยเราต้องเข้าใจเงื่อนไข หรือเรื่องที่ทำให้คนเกิดมาบนโลกใบนี้ต้องตายกันอยู่ทุกวันเนี่ยเรารู้ไหม ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้คนต้องตายกันอยู่ทุกวันเนี่ย ที่คนต้องตายกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีเรื่องให้ต้องตายอยู่ สี่เรื่องด้วยกัน ที่ตายกันอยู่ทุกวันนี่ไม่พ้นจากสี่เรื่องนี้หรอก ทั้งโลก ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนนับถืออะไรก็ตาม มีเรื่องที่จะต้องตายอยู่สี่เรื่องเหมือนกัน เรื่องที่หนึ่งอดตาย เห็นไหม ถ้าเกิดมาเป็นชีวิตแต่ละวันละวันนี่ทุกวันมันต้องหิวข้าว อยากน้ำ ตายไหมเล่าถ้าหิวข้าวอยากน้ำแล้วมันไม่มีจะกิน มันก็ตายกันจะหมดแหละ นี่คือเรื่องที่ทำให้คนตายเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือเจ็บตาย ก็ในตัวเราแต่ละคนละคนเนี่ยเราลองมองนึกดูดิ เราเกิดมาเป็นชีวิตรูปร่างกายของเรา มันเป็นบ้านของเชื้อโรค ก็ในตัวเราเนี่ยมันมีโรคเยอะแยะหมดเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย มากมาย แต่ว่ามันไม่สามารถจะทำอะไรเราได้เพราะเรามีบุญตามปกป้องคุ้มครองอยู่เห็นไหมเล่า ก็โรคภัยไข้เจ็บมันอยู่ในตัวเราทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าโลคนิทัง เรือนร่างของเราเนี่ยมันคือบ้านของโลก แต่โลกมันทำอะไรเราไม่ได้เพราะเรามีบุญตามมาปกป้องคุ้มครอง โลกมันก็ซ่อนอยู่ในตัวเรานั่นแหละหมดบุญเมื่อไรประมาทเมื่อไรมันก็เล่นงานเราได้ทันที นี่ก็คือเรื่องที่ทำให้คนตายกันอยู่ทุกวันนี้เรื่องที่สองคือเจ็บตาย เรื่องที่สามคืออุบัติเหตุตาย ก็บนโลกที่เรามาเกิดเนี่ย เราลองหลับตานึกดูดิ มันมีตรงไหนบ้างที่ปลอดภัย 100% มันไม่มีเลยบนโลกใบนี้ เราเกิดมาบนโลกใบนี้ต้องอาศัยธรรมชาติ ต้องพึ่งธรรมชาติ ต้องอาศัยดินน้ำลมไฟใช่ไหมเล่าดินน้ำลมไฟเนี่ยเป็นธรรมชาติที่เราต้องพึ่งพาอาศัยอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าเราไม่มีบุญเนี่ยดินเขาก็ไม่ให้เราอาศัยนะ น้ำเราก็ไม่เขาก็ไม่ให้เราอาศัยลมเขาก็ไม่ให้เราอาศัย ไฟเขาก็ไม่ให้เราอาศัยนะที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะเรามีบุญ บุญมีดินก็ยอมให้เราอยู่ ถ้าไม่มีบุญอยู่ที่ไหนเดี๋ยวก็ดินถล่ม ทับบ้านช่องพังคนตายเราได้ข่าวกันทั่วโลกเนี่ยมี แทบจะทุกวันไอ้ที่แผ่นดินถล่มทับคนตายทับบ้านพัง เห็นไหมเล่า ก็ธรรมชาติมันก็เป็นภัยให้เราตายได้ดินก็เป็นภัยให้เราตายได้ น้ำก็เป็นภัยให้เราตายได้ก็อุทกภัยก็ตายกันปีละเยอะๆทั่วโลกเห็นไหมเล่า วาตภัยก็ตายกันเยอะ อัคคีภัยก็ตายกันเยอะใช่ไหมเล่า นี่แหละก็คือ ธรรมชาติ เราเกิดมาต้องพึ่งพาอาศัย ถ้าเราไม่มีบุญธรรมชาติเขาไม่ให้พึ่งพาอาศัยหรอกดินก็ไม่ให้พึ่งน้ำก็ไม่ให้พึ่งลมก็ไม่ให้พึ่งไฟก็ไม่ให้พึ่ง ไม่ให้พึ่งแล้วกลับเป็นภัยทำให้เราเจ็บเราตายได้อีก